ดีแล้ว
นี่ก็คือเป็นพระสักยมุนี
พระศรีสักยมุนี
พระศรีสักยมุนีที่พระสังฆราช
ประทานมาจากในไทยแลนด์ใช่
องค์ที่สิบเก้าญาณสังวร
ประเทศไทย
นะคะ ประทานมาให้
นี่เลยเหรอคะ
ประเทศไทยที่นี่ใช่
นี่คือจากประเทศไทย
โอ้
ใช่
เดินทางมาที่นี่หรือว่ามาสร้างที่นี่คะ
เอามาจากเมืองไทยเลย
อัญเชิญมาจากเมืองไทย
อัญเชิญมาโอ้
อัญเชิญจากเมืองไทย
งดงามมาก
ทั้งคู่อัครสาวกทั้งคู่ด้วย
ให้นะ
อ๋อ ทั้งพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะ
วางวางไว้ อ่าตรงกลาง
ข้างๆนี่ก็คือเป็น
แต่ว่าซุ้มสวยมากเลยค่ะอาจารย์
องค์พระศรีสักยมุนีที่ทาง
ซุ้มที่ทำที่นี่
พระญาณสังวรนะคะ องค์ที่สิบเก้าองค์ที่แล้วนะคะ
ซุ้มน่ะรู้เลยว่าต้องเป็นงาน
ได้ประทานได้อัญเชิญ
ไม้เหรอ ไม้หรือไม้หรือ
มาประดิษฐานไว้ที่วัด
ซุ้มก็อะไรคะ
มุนีวิหาร
อันนี้นี่ไม้ไม้
นี่เป็นวัดแห่งแรก
ไม่ใช่ค่ะ
กรอบกรอบกรอบ
อันนั้นเขาไม่เรียกว่าซุ้ม
เป็นวัดเถรวาท
เขาเรียกอะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไร
ในเมือง
รัศมี
รัศมี
อ่า
อันนี้เป็นวัด เดี๋ยวก่อนนะคะนี่เป็นวัดเถรวาทแห่งแรกหรือว่ายังไงคะ
ศรีประภาภาษาเนปาลเรียกศรีประภา
ไม่ใช่แห่งแรก
รัศอะไรนะคะ
เป็นที่
ศรีประภา
ศรีประภาโอ้
เป็นเถรวาทของเมืองนี้
ทำที่นี่
ทำที่นี่
เป็นคารวะของเมืองนี้ดีกว่า
ซึ่งมีเป็นวัดเดียว
ถวาย เจ้าภาพ
มีวัดอื่นด้วยแต่เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุด
มีวัดอื่นด้วยแต่ว่าเป็นเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุด
อ่ามีภายในมากที่สุด
ม
วัดีไม่ใหญ่แต่พระเณรมากที่สุด
วัดไม่ใหญ่อ่าวัดไม่ใหญ่ภายใน
ที่นี่ก็คือเป็นวัดเถรวาทที่มี
พระเณรมาก
พระเณรมากที่สุด ปัจจุบันมีร้อยสามสิบ
เอาจากเมืองไทยมา
ซุ้มอะนะ
ร้อยสามสิบรูปนะคะ
ไม่ใช่
รัศมีอ่ะ
รัศมีก็คือ
นั่นลายขนบเมืองไทยทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่ลายเนปาล
นี่ องค์ ท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาได้กราบท่านนะคะ
เหรอ
ศรีประภาทางนั้นเดือดภูเขา
รุ่นจบเป็นรุ่นเดียวทั้งเดียว
อ๋อ
ทำที่นี่สิริประภาใช่ไหม
กว่า อ่าทำที่นี่
อ่า
ดูงานก็รู้บินจะเป็นถ้าไทยก็จะเป็นอย่างนี้กึกกึกกึก
และใน ทุกๆปีก็จะมีธรรมทายาท
อย่างนี้
เขาเรียกอะไรมี
นะคะจากเนปาล
สิริประภา
ภาษาเนปาลศรีประภาแต่ของไทยอ่ะ
นะคะ มีเณรน้อยนะคะที่มาบวช
มีพระชินราช
เรียนที่นี่
มี
ซึกซึกซึกอย่างนี้
ก็จะมีการส่งนะคะเป็นโครงการ
เขาเรียกว่าอะไร
ซุ้มค่ะ
แลกเปลี่ยน
ซุ้มเหรอ
ค่ะข้างหลังก็จะเป็น
ไปที่เมืองไทยนะคะปัจจุบันนี้ก็จะมี
นี่อ่ะ
อันนี้เรียก
เอ่อ จะมีส่งไปประมาณ สิบหก รูปทั่วประเทศเลยค่ะ
มาแล้วก็จะงานเข้า
นี่คือเป็นวัดนะคะ สวยงามมาก
ครับ
นี่ก็กำลัง เอ่อ บูรณะอยู่ค่ะ บางส่วนก็มีบูรณะ นี่ก็คือเป็นวัดนะคะ บรรยากาศรอบวัดค่ะ แม้ว่าเป็นวัดเถรวาทแต่ก็ยังมีกลิ่นอายในรูปแบบของ เมือง เอ่อ ในรูปแบบ ของทางเมืองเนปาลอยู่นะคะ สถาปัตยกรรมนะคะ ก็คล้ายๆกับของที่ปาตันมากเลยค่ะ นี่เป็นโรง โรงฉัน โอเคค่ะ วิวนี่คือเขาล้อมรอบไปค่ะ นี่เป็นเขาพระนอนค่ะ